ปึ้ง อุ้ย เอ้า อะไร อ๋อ ที่ห้อยกระเป๋าโอ้ได้อยู่ เอ้ย เอ้า เอ้า เอ้ย เอ้า เอ้า อะไรนี่ อะไร
Richman Shop ดูหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกมราคาถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมเกม PUBG Mobile บนเว็บ เข้าไวมาก มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีกหนึ่งแพ็ค แถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมยังเติมได้ทั้งเว็บไซต์ แล้วก็ไลน์เติมเกมถูก เข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่ม ที่ Richman Shop เท่านั้นนะ
อ่ะ มันจะมีสองกล่อง มันจะเป็นกล่องไคจูกับกล่องนางเอก ปึ๊บ กล่องไคจู หมายเลขเก้า หมายเลขสิบ เปิด ไม่ใช่สิ เขาเรียกว่าแลกเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญ แล้วก็มีเครื่องร่อนด้วย ปึ๊บ เน่ โอ้โห อย่างเท่อะ เครื่องร่อนหกร้อยเหรียญ โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ มีมอไซค์นะคะ แล้วก็มีรถบักกี้ ซึ่งอันนี้เป็นของเก้า อันนี้เป็นของสิบ โอเค มีที่ห้อยกระเป๋า มองไม่ค่อยเห็นหรอก อันนี้เป็นว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ ที่ห้อยกระเป๋าอะ แต่ว่าสองตัวเนี้ย เท่ กลัวว่ามันจะไม่ได้อะไร แต่มันต้องได้บ้างแหละ คือมันจะเกลืออะไรขนาดนั้นนะใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ถึงการันตี มันมีการันตีสองร้อยกล่องใช่ไหมทุกคน เปิดไปถึงสองร้อยก่อน ดูว่ามันจะได้อะไรไหม ถ้าไม่ได้ เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนึง วันนี้เปิดสิบ ยู ซี ไปยัง นี่ยังไม่ได้เปิด ปึ้ง เขาเรียกว่าสิบ ยู ซี ไล่เกลือไง มาเลย ประเดิมสิบกล่องแรก ป้าบ เฮ้ย เอ้า มันออกมาตั้งแต่อันแรกแบบนี้เลยเหรอ คือมันเกินไปเปล่า เวอร์นะ ไม่ทันตั้งตัว <laughs> มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย บักกี้มาแล้วค่ะ ไคจูหมายเลขสิบ อ่ะแล้วนี่ยังไม่ได้กดโหลด โอเค เป็นไงทุกคน สิบกล่องแรกก็มากล่องแรกเลยอะ คิดดูดิ พี่รีบเหรอครับ เดี๋ยวคลิปสั้นนะ <laughs> ก็ไม่ได้รีบนะคะ แต่พอดีว่าแบบเป็นลูกหลังนิดนึง อืม ดีจริงๆเลย เอ้ย เอ้า มีท่ามาแล้วนะคะทุกคน อืม เอ้า บักกี้ โอ้โห ออก double เลยเหรอหกสิบเหรียญเลยนะเนี่ย <laughs> มันก็เกินไป แต่ออกอย่างอื่นบ้างก็ได้ ออกอย่างอื่นบ้างก็ได้ อย่าออกแต่อย่างเดียวเข้าใจไหม จะได้ไม่ต้องแลกอย่างอื่นนะ แต่ว่าได้ชุด เอ้ย ไม่ใช่ นั่นใจมันไปหาชุดแล้วไง ได้ท่ามาแล้วนะคะหนึ่ง เออ ปึ้ง เอาอีกได้ไหมล่ะ คือมาติดกัน อ่ะ สาม สามสิบกล่องเนี่ยมาติดกันเลยได้ไหมล่ะ เฮ้ย ทำไมรอบนี้มันหนักขวาอ๋อแล้วมันหนักอยู่อันเดียวด้วยทีเนี้ย โอ้โห จะไม่ลงอย่างอื่นเลยมั้ง เออ ทั้งกระดาษมันมีอยู่ช่องเดียวเหรอ งงนะ ระบบเริ่มทำงาน <laughs> เอ้า อ่า เดี๋ยว คือมันมันลงอะไรแต่ท่าเนี่ย ของอย่างอื่นมันก็ตั้งเยอะตั้งแยะ อือ โอเค ท่ากี่เหรียญ สิบสองวิท่าน้อยนะ แต่ว่ามันก็ของม่วงอะเนาะ ปึ้ง อุ้ย เอ้า อะไร อ๋อ ที่ห้อยกระเป๋า มันก็โอเคอยู่มั้ง ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย เอ้า เอ้า อะไรนี่ เอ้ย เอ้า เอ้า อะไรนี่ อะไร <laughs> เออ มีอยู่อย่างเดียวมั้งของในกล่องน่ะ ยุงเยอะ ยุงอะไรอะอาบูริจี้น้อง เครื่องประดับเกนจูปริศนานี่ เกนจู มายุงมายุงอะไรกันครับ เอาไปห้อยให้สะใจไหม เขาก็กลายเป็นเหรียญให้ไง ทุกคนแหม แต่คือเมื่อกี้งงจริง คือออกอะไรมาตั้งสามอัน ไปต่อค่ะ เอ้ย เอา เอาอีกแล้ว อืม ไอพวกของซ้ำเนี่ยชอบจริงๆเลย ของที่ยังไม่ออกมันก็มีนะคะ เครื่องร่อนเงี้ย เออ อ่ะ มอไซค์เงี้ย หรือว่าชุดเนี่ยออกมาสิ เออ มันก็ออกดีเหมือนกันนะเนี่ย อืม ของพวกเนี้ย ไปกันต่อเนาะ หกสิบละตอนเนี้ย หกสิบแล้วนะจ๊ะ ไคจูไง หมายเลขเก้าหมายเลขสิบเนี่ย ไปไหนอะ เงียบชะ เงียบละ ขอบคุณ เราลองแบบว่ากดข้ามไหม แบบว่ากดข้ามเพื่อหวังผลอะปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ทำไมคนอื่นเขากดข้ามแล้วมันแบบว่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างงี้วะทำไมอะ พับจีคือใจดีกับหนูหน่อยปึ๊บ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  ไม่เอาละ พัก ปืดปาดเลยของอะอืมเสียงเหมือนหงุดหงิดเลยครับไม่จริงค่ะเป็นนี่ใจเย็นมากอารมณ์ดี <laughs> คนไทยอย่างหงุดหงิดกันนะคะ <laughs> เฮ้ย อุ้ยอ้าวมอเตอร์ไซค์ มาแล้วหนึ่ง อืม มอเตอร์ไซค์ไคจูหมายเลขเก้าไง เป็นไง คือพาหนะมาครบแล้วนะ เมื่อไหร่อ่ะ เอ้าคือเราคือเราคือเมื่อไหร่ตัวจริงจะมา คือมันไม่มีคนขับรถนะแบบเนี้ย อืม ต้องมาแล้วปะ มา ออกมาสิ แกรออะไรอยู่ ออกมาขับรถตัวเองอะ มาเร็ว อืมหนักขวาอีกแล้ว กระดานนี้หนักขวา <laughs> ไคจูโดนปราบไปแล้วไม่ออกหรอกอ้าวหนักขวากว่าแชทผมอีก เขาบอกทำเป็นเหมือนไม่อยากได้ใช่ไหม ทำเป็นเหมือนไม่อยากได้ ก็ไม่ได้อยากได้อะไรหรอก กดเล่นๆนิ้วเขี่ยๆไป วางเลยมือถืออะวางไว้เลย ไม่ดู เหม่อลอย หันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลัง อะไรวะเนี่ย นั่งชิวๆ ชิวเกิน เอาก็ชิวไง ชิวมาก ชิวแบบไม่ได้อะไรเลย คือตอนนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรไปทำไม คือเรานั่งเงียบอย่างนี้เลยเหรอ เออ อืม อืม เปิดแบบสิ้นหวัง สดใสอยู่ดีๆ จนกระทั่งมาเปิดกล่องไคจู อะไรวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ของมันไปไหน
ร้อยห้าสิบแล้ว
มันร้อยห้าสิบแล้วนะ ดีนะมันไม่แพงมากเนี่ย หมายถึงว่าดีเป็นแบบสองร้อยกว่า ยู ซี ใช่ป่ะสิบกล่องอะปกติห้าร้อยกว่า ยู ซี นี่คือแบบ หนักเลยนะ แบบเจ็บหนักอะ แต่ถามว่าอันนี้เจ็บไหมก็เจ็บอยู่ ปกติการันตีเหรียญที่ร้อยห้าสิบ อันนี้มาแบบแหมสองร้อย จะให้เหรียญฉันเยอะขนาดนี้เลยหรือไง ท้อว่ะ เหนื่อยแล้วอะ เราเปิดกล่องนี้เสร็จไปเล่นเกมไหม <laughs> โอ้ my god ปั๊บ ยุงมาอีกแล้ว คือมาบ่อยแท้ เจ้าคือบอกพาเพื่อนเจ้ามานำเนี่ยมันไปไหนหมดเนี่ยไอของพวกเนี้ย อันนี้ก็ไม่มาหรอ อันนี้ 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 เออ คือถ้ามันออกง่ายนะ อย่างอื่นไม่ออกอ่ะ ทำไมคนอื่นดูออกง่ายจัง จริงเหรอไปดูใครมาคะ ทำไมช่วงนี้มันเค็มจังอ๋อมันก็ไม่ขนาดนั้นป้า ไม่เอาเลยอ่ะ หุยฝนตกลงมา ฝนตกอ่ะ หนูว่ามันไม่ออกแล้ว คือเราอย่าไปหวังกับมันเลยไอ้กล่องเนี้ย ฉันเหนื่อย ฉันท้อ มันไม่ออกจริงหรอ เฮ้ย คุณพี่ คุณพี่ออกแต่อย่างเงี้ย ทำไมอ่ะ ไม่รู้ทุกคนเสียงได้ยินเสียงฝนหรือเปล่า เสียงฝนแบบซาตกมาได้โคตรจังหวะเลยอะตกมาโคตรได้จังหวะ ต้องกดรับของก่อนไหมครับ มันจะดีขึ้น มันหมดแล้วค่ะ ตอนนี้มันหมดการันตีแล้ว เอารถไปขับก่อนชุดออกทีหลัง ถามจริงๆเฮ้ย ไม่คิดจะออกอะไรเลยหรือไงหึ หึ ทุกคนดูดิ มันออกหมดเลยนะ ไอ้สามอันสี่อันล่างเนี่ย แต่สามอันบนมันไม่ออกอ่ะ เราต้องทำยังไงกับมันเนี่ย หนูว่าเราแลกไปตัวหนึ่งก่อนไหม แบบยังไม่ต้องแลกอีกตัวหนึ่ง แลกตัวที่เราอยากใส่วันนี้อ่ะ ถ้าจริงๆนะ ถ้าในเรื่องอ่ะ ตัวเนี้ย <laughs> ตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบเลิศเพราะว่ามันมันเก่ง เขาเรียกว่ามันอะไร เขาเรียกว่ามันมันมีสมอง มันมีมันสมอง แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวจะไปเล่นกับพี่กล้วยไง เราก็เอาตัวที่พี่กล้วยไม่ได้ใส่ เมื่อวานเห็นพี่กล้วยใส่ตัวไหน ใส่ตัวนี้ปะเอาแดงไปเล่นกับกล้วยก่อน เออ งั้นเอาสีแดงไหม เราจะได้ไปคนละสี ก็คือสองร้อยกล่องในวันนี้ เราได้มาทั้งมอไซค์ทั้ง buggy ที่ห้อยกระเป๋าแล้วก็ท่าเนาะ แต่สิ่งที่ไม่ได้ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ด้านบน สามอันบนเนี่ยที่มันแพงๆเนี่ยมันไม่ออกเลยอะทุกคน แต่กะว่าเดี๋ยวแลกไปสักตัวหนึ่งก่อนเอาไปเล่นใส่วันนี้ แล้วก็ อันอื่นเดี๋ยวลองเปิดทุกวันวันละสิบ ยู ซี ถ้ามันแบบไม่ออกจริงๆอะเดี๋ยวค่อยมากลับมาแลกอีกที เอาตัวนี้แล้วกัน สีแดงเด่นด้วย วิ่งไปทางไหนคนก็เห็น แล้วก็แบบ ทุกคนจะได้รู้ว่าเรามี ปึ้ง ท่าโคตรเท่อะ ขออนุญาตแคปนะครับ ที่ทำท่าอยู่เนี่ยไม่ใช่อะไรนะ เดี๋ยวเผื่อไปเป็นหน้าปก <laughs> เผื่อไปเป็นหน้าปกคลิปไง เป็นไง ท่าเท่ปะล่ะ คนอื่นเขาเปิดได้ ก็ช่างเขาก็มีเหมือนกัน ก็มีเหมือนกันไหมล่ะ <laughs> เป็นไง เฮ้ยตายละ ไคจูเลี้ยงแมว <laughs> หมายเลขสิบเลี้ยงแมวน่ารักเชียว เอาจริงหมายเลขแปดคุ้มสุดละ ถ้าถามว่าคุ้มไหม กล่อง lucky ก็ อืม อย่างน้อยก็ได้ลดอะเนาะ